สวัสดีค่ะ พบกับพี่น้ำหวานในรายการสื่อใจวัยรุ่น สร้างสรรค์โดยสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพค่ะ พี่น้ำหวานทราบมาว่าน้องๆกำลังเริ่มเข้าสู่ช่วงวัยรุ่นกันแล้วใช่ไหมคะ สังเกตได้จากร่างกายที่เปลี่ยนแปลงจากเดิม และอารมณ์ความรู้สึกของเราก็ไม่เหมือนตอนที่ยังเป็นเด็ก น้องหลายคนอาจจะรู้สึกกังวล และมีคำถามมากมายที่อยากจะรู้ วันนี้พี่น้ำหวานจะชวนน้องๆ มาเริ่มทำความรู้จักร่างกายของเรา เพื่อก้าวเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้อย่างมีความสุขค่ะ น้องๆทราบหรือไม่คะ บนโลกที่เราอาศัยอยู่นี้เต็มไปด้วยผู้คนที่มีความแตกต่างกันค่ะ เช่นบางคนก็มีผมสีดำ บางคนผมสีทอง บางคนผิวสีเข้ม บางคนผิวขาว บางคนตัวใหญ่ บางคนตัวเล็ก และก็มีบางคนที่อาจมีอวัยวะไม่ครบ บางคนมองไม่เห็น หรืออาจไม่ได้ยินเสียงเหมือนกับพี่น้ำหวาน ซึ่งก็ถือเป็นความแตกต่างที่เป็นเรื่องธรรมดาค่ะ เพราะโลกใบนี้ไม่มีมนุษย์คนไหนที่เหมือนกันเลยค่ะ ถึงแม้พี่น้ำหวานและน้องๆ จะมีร่างกายที่ไม่เหมือนกับเพื่อนบางคน แต่ลองเดากันดูสิคะ ว่าเด็กๆทุกคนต้องเจออะไรที่เหมือนกัน ลองทายกันดูค่ะ ใช่แล้วค่ะ สิ่งที่ทุกคนจะต้องพบเจอเหมือนกันก็คือการเปลี่ยนแปลงร่างกายเมื่อเข้าสู่วัยรุ่นนั่นเองค่ะ ซึ่งมีสาเหตุมาจากการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนเพศค่ะ ฮอร์โมนเพศของเราจะกระตุ้นให้ร่างกายเกิดการเปลี่ยนแปลง น้องๆทั้งหญิงและชายจะเริ่มมีสิวขึ้นที่ใบหน้า มีกลิ่นตัว มีขนขึ้นที่รักแร้ และอวัยวะเพศค่ะ เมื่อเข้าสู่วัยรุ่น ร่างกายของผู้หญิงจะมีความแตกต่างกับผู้ชายชัดเจนขึ้น โดยผู้หญิงจะเริ่มมีหน้าอกขยายใหญ่ และมีสะโพกผายออกค่ะ นอกจากนี้ร่างกายของเราจะมีการเปลี่ยนแปลงเพื่อให้พร้อมต่อการสืบพันธุ์ด้วยค่ะ ดังนั้นเมื่อเข้าสู่วัยรุ่น หากมีเพศสัมพันธ์โดยไม่ได้ป้องกัน ก็จะทำให้ตั้งครรภ์ได้นั่นเองค่ะ เมื่อเข้าสู่วัยรุ่น อวัยวะสืบพันธุ์ของเราก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้น และมีลักษณะต่างจากเดิมเล็กน้อย ไม่ทราบว่าน้องๆเคยลองสำรวจอวัยวะเพศของตัวเองกันบ้างหรือเปล่าเอ่ย ถ้าไม่เคยก็ไม่เป็นไรค่ะ วันนี้พี่น้ำหวานจะพาน้องๆไปทำความรู้จักกับอวัยวะของเรากันนะคะ เริ่มที่อวัยวะสืบพันธุ์ภายนอก เป็นส่วนที่เราจะมองเห็นได้จากการมองดูหรือส่องกระจกค่ะ จะประกอบด้วยเนินอวัยวะเพศ แคมนอก แคมใน คลิตอริส เยื่อพรหมจรรย์ ปากช่องคลอด และช่องปัสสาวะค่ะ ซึ่งอวัยวะต่างๆเหล่านี้จะมีสีสันและขนาดที่แตกต่างกันไปในแต่ละบุคคลค่ะ ส่วนอวัยวะสืบพันธุ์ภายในที่อยู่ภายในช่องท้องด้านล่างของเรา ประกอบด้วยช่องคลอด มดลูก ท่อนำไข่ รังไข่ ปากมดลูก โพรงมดลูก และเยื่อบุมดลูกค่ะ ร่างกายของเราจะสามารถมีบุตรได้ตั้งแต่เริ่มมีประจำเดือนค่ะ ซึ่งประจำเดือนนั้นเป็นเลือดและเนื้อเยื่อในมดลูกที่ไหลออกมาทางช่องคลอดทุกเดือน ในช่วงก่อนมีประจำเดือน น้องๆอาจจะรู้สึกเจ็บตึงที่หน้าอก เหนื่อย อ่อนเพลีย ปวดหลัง ปวดท้อง ซึ่งเป็นเรื่องปกติค่ะ พี่น้ำหวานคิดว่าการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายเป็นเรื่องที่ดีนะคะ เพราะแสดงให้เห็นถึงการเติบโตของเราอย่างชัดเจน ทำให้รู้ว่าเรากำลังจะก้าวพ้นวัยเด็กไปสู่วัยรุ่นค่ะ ดังนั้นการทำความรู้จักกับร่างกายตัวเองจะช่วยให้เราผ่านช่วงเวลานี้ไปได้อย่างมั่นใจและมีความสุขค่ะ วันนี้หมดเวลาของพี่น้ำหวานแล้วค่ะ พบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีค่ะ